อ้าวเฮ้ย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 นี่แกจะไปไหนดึกดื่นป่านเนี้ยฮะ
โหที่รัก ก็เล่นเอาผ้าอุดก๊อกซะขนาดนั้นน่ะแล้วใครจะอยู่ได้ล่ะครับ
ส้นตีนดิถ้ากูไม่อดนะแล้วนิ้วเนื้อมันโผล่ขึ้นมาอีกทำไงอะฮะ
ก็นั่นไงแล้วเราจะอยู่ทำซากอะไรครับเจ๊
ซากเตี่ยมดิ นี่เรายังหาคนเช่าห้องไม่ได้นะเงินประกันก็ยังไม่ได้แล้วนี่แกจะยังไงแกจะทิ้งฉันไปเหรอ
ผมไม่ได้ทิ้งเจ๊หรอกครับแต่ผมอยู่ไม่ได้จริงๆอย่ามาหาใหม่นะ
เฮ้ยเอากุญแจมอเตอร์ไซค์มานะไอ้ผัวไอ้ซวย นี่มึงมาทำอะไรที่นี่ฮะ
นวล
จอดดีๆนะครับ
ไปก่อนนะคะ
มึงจะกลัวอะไรวะถุงยางมึงก็มี
แต่ผมไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยเดี๋ยวมึงก็เคยเองแหละดีไม่ดีมึงจะติดใจมึงดูอย่างกูดิกูยังตีหม้อเป็นประจำเลย
ขอให้ลูกได้ลูกค้ากับเขาสักทีเถอะยืนทั้งคืนแล้วสาธุ เฮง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 สาธุ
พี่ไม่เอาอะกลับบ้านเถอะ
เออนะมึงดูน้องคนนี้ดิใส่ฟันเหล็กด้วยมันมีอารมณ์ดีนะเว้ยสุดยอดเลยมึง
พี่ไม่เอา
ดูคนนี้ดิมึงดูดิ
พี่กลับบ้านเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงดูคนนั้นยังมีอีกคนนึงว่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เออนะ กูว่าคนนี้แหละมึงเชื่อกูดิ
คนเนี้ยนะพี่อุ้ยไม่เอา
เออ มึงจะเลือกอะไรวะ
ออนป้าพี่
อ่อนป้าหาเลยเหรอมึง
สอนป้าแม่มึงสิ
ยังกับเกาหลีขนาดเนี้ยเชื่อกูนะคนนี้แหละเด็ด น้องๆ เออหนูนั่นแหละ เออ ทำไมต้องปิดปากปิดตาปิดจมูกขนาดนั้นล่ะนะเป็นอะไรมากหรือเปล่าน่ะ อุ้ย
ไข้หวัด2009กำลังระบาดพี่ต้องอนามัยกันหน่อยสิของดีดูนิดเดียวนะ
โอ้ เท่าไหร่อ่ะ
500
สองคนรวมกันแล้วมี350ไปไหม
โอ้โห นี่ใช้แก๊สหรือใช้น้ำมันละเนี่ยฮะ
ไปไหมล่ะ
ไป
ไปก็ขึ้นมาเลยตรงกลางเนี่ยแหละ ตรงกลางเนี่ยแหละ
แฮมเบอร์เกอร์เลยนะพี่
แซนด์วิชเว้ย
เอาเหอะมา
เฮ้ยเบาๆหน่อย เฮ้ย
เอาสิพี่อะ
กระเถิบเข้ามาหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไป จ้า
เฮ้ยโรงแรมแถวนี้มีตรงไหนอ่ะ
Hotel cheap cheap sleep good good no worry I love you only 50 บาท
ทำไมเหรอโดนแต่ของฝรั่งเหรอภาษาไทยพูดไม่เป็นแล้วหรือไง
แถวนี้กำลังระบาดนะออกนอกออกในกันอยู่เนี่ยอ่ะ500ไป
เฮ้ย
เอ้า
350ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกไม่เอา350มึงจำแม่นเลยนะมึง
เออมึงอะคอยข้างล่างเลย
แหมก็ช่วยต่อ
เออไม่ต้องช่วยต่อหรอกมึงได้ขึ้นสวรรค์แน่ไป
อ่ะไป
เบาๆ
ไป
พี่จะพาผมมาฆ่าปะเนี่ย
นี่หนู350